ใกล้สิออก
ค่ะ
บ่ของข่อยออกของเจ้าบ่ออกดอกนั่นนะ
<laughs>
เป็นหลานสาวเหรอครับน้องลิตา
จ้าเป็นลูกพี่ชายจ้ะ
อืมครับ
ก็เลยว่าเออถ้าเบิ่งว่าของผู้ใดสิแม่นได้ว่าจั่งซี้เว้ากัน
อืม ค่ะ อืม
เรื่องเรื่องที่จะสิได้เงินสิได้เลขสามตัวนี่นะ
ค่ะ
บัดนี้นั่งบัดนี้มานั่งนั่งอยู่ผู้เดียว นั่งนึกไปนึกมาไปนั่งอยู่กับปู่เนาะ
ค่ะ
นั่งอยู่ผู้เดียวเดะนั่งคิดเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งใดน้อสิได้สิมีเงินแบบเฮ็ดอันนี้แหมนำช่วยเพิ่นน่ะนะ
โอ้ มาซอยปู่ซอยย่าเราอยู่นี่แม่นบ่เจ้
นั่งอยู่ผู้เดียว จ้า อยากช่วยเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยบอกก็เลยเอาของนี่เลยนึกไปนึกมาเอาเลขมาใส่เลยเลขแปดนี่นึกเอามาใส่เอามาใส่ตัวนี้เลย
ตัวนี้มาแต่ไสตัวนี้
อันนี้ตอนแรกของน้องลิตาเนาะของเพิ่นแปด้หกหกแปดก็เลยเอาของน้องลิตามาใส่กับของเจนุช
โอ ค่ะ อ
เลขแปดตัวเดียืว
ม
เจ้ามาอ้อนปู่จั่งใดก็เจ้
โอ้ยมานั่งอยู่ผู้เดียว
มานั่งอยู่ไส
นั่งอยู่คนเดียวกับปู่น่ะ
กับปู่นี่บ่
แม่น
แล้วว่าจั่งใดบัดนี้
ปู่เอ้ยระวังสิถ้าสินั่นอีหลีค่ะสิดังนำเพิ่นอีหลีก็สามตัวแตกเด้อปู่มื้อวานมื้อวานนี่ตอนเช้า
ค่ะ อืม มื้อวาน
จ้า
มา อั่น กราบปู่มาขอปู่บ่เจ้
มาอยู่นี่คนเดียว
โอ้ ค่ะ
ตอนสิออก
โอ
ขอ้ให้สามตัวปังปังเด้อปู่เอ้ยสามตัวแตกเด้อปู่เอ้ย
โอ้ เจ๊นุชนี่
นั่งลุ้นมื้อวานนี่โอ้ย
เป็นจั่งใด
โอ้โหเคยแบบบ่เคยแบบบ่เคยมาก่อน
คือว่า
สุดๆเลย
คือว่าเจ้นี่ก่อนเลขสิออกนี่ มีความรู้สึกแม่นบ่
มาขอ แม่น
คิดฮอดปู่
คิดฮอดเลา
เลยมาขอเพิ่น
แม่น
บอกเพิ่นว่าจั่งใดคะ
บอกเพิ่นว่าโอ้ยปู่ลูกคือจั่งบ่มีอันนั้นอันนี้แท้อยากสร้างช่วยแม่เบิกทรัพย์เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
ก็ให้ลูกปังปังแหน่สามตัวแตกแหน่เด้อบอกขอเพิ่นน่ะ
ค่ะ
จุดธูปขอเพิ่นแหน่เดะบอกนั่งไปนั่งมาใจเศร้า
อืม ค่ะ
ใจเศร้าโอ้เพิ่นคือสิบอกว่าจั่งใดก็แตกแล้วสิว่าเนาะ
อืม
ว้าย
ก็คือเพิ่นเว้าแม่นบ่
ความคิด
ความคิด
แม่น
จั่งใดก็แตก
จั่งใดก็แตกสามตัวในความคิดมาเดะ
บัดนี้เลขออกมา
มันตอนแรกเพิ่นเพิ่นประกาศเนาะ
ค่ะ
ประกาศแปดบ่หกว่าซั่นเจนุชออกว่าจั่งใด
เป็นจั่งใดเจ้
ห้าเจนุชบอกก่อนเขาก็บอกว่าห้าโอ้
อ้า
ย
โดดดงเลยบ่ครับ
โดดลงเลยเจนุชไปบ่เป็นเลยโอ้แบบสุดสุดยอดเลยอ่ะสุดยอดเลยแบบอืมจั่งซี้เลยเจนุชอ่ะแบบดีใจความรู้สึกอ่ะ
ดีใจเนาะเจ้เนาะ ค่ะ ดีใจสุดๆ
แม่น
ค่ะ
ก่อนสิเลขออกเจนุชก็เปิดเพลงให้ปู่ฟังตั้งสิบเพลงพู้นเด้อ
โอ้
อืมสิบเพลงเปิดให้เลาฟัง
แตกสามตัวนี่
แม่น
ก่อนสิแตกสามตัวได้เปิดเพลงให้เพิ่นฟัง
แม่น
จักเพลงเกาะ
สิบเพลง
ป๊าด เพลงอิหยังเจ้
เพลงเกี่ยวกับพญานาคจ้ะเพิ่นมักเพิ่นมักตั่วเพิ่นมักฟัง
โอ้ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมักฟังเพลงหมู่นี้
ค่ะ อืม
แต่ว่าเจนุชนี่ สิฮากบ่นี่
เป็นจั่งใดบัดนี้หลังจากเปิดเพลงให้ฟังแล้ว
เมื่อวานนี่อืม อืมมันสิฮากสิทนเขาแหม
โอ้ แล้วคือเพิ่นมาหาบ่
จักจั่งว่าเพิ่นใจมาซื่ออยู่
โอ้ บ่
ก็เลยปิดก่อน
เป็นจั่งใดบัดนี้
เดี๋ยวมันฮากไปปิดก่อนปิดปิด้เพลงเลย
โอ บ่
รู้แล้วล่ะรู้แล้ว
เพิ่นซูนแล้ว
ว่าแล้วว่าแต่ว่าบ่บอกผู้ใดว่า
โอ
รู้แล้วว่าเพิ่นซูน
้ นิ่งไว้เลย
นิ่งเลยเซาตัวนี้ตัวนี้ก็
เหยียบไว้เลย
เหยียบไปเลย
แต่ว่า
บ่อยากเจอน่ะ
แต่ว่าในใจนี่คิดว่าเขาจัก จั่งใดก็เข้า
โอ๊ยดีใจไว้แล้ว
บ่
อืมพอเปิดเพลงให้ปู่ฟัง
ค่ะ
ดีใจไว้ดีใจแล้วก็จับบักจกได้เสียหญ้าเสยแหม
ค่ะ
เมื่อวานนี่โอ๊ย
หือ
ดีใจแรงอีหลีเดะคือจั่งเลาบอกให้เราแล้วว่าจั่งใดมึงก็ได้จั่งใดมึงก็ได้กูให้มึงสิว่า
ค่ะ
ดีใจเมื่อวานนี่ขนาดถือบักจกเสียหญ้าก็ยังร้องเพลงอะ
บ่
ดีใจบ่ดีใจ
อารมณ์ดีเบิดมื้อว่ะ
อารมณ์ดีหมดมื้อเมื่อวานนี่
ป๊าด
พอออกยามมื้อแลงโอ๊ย
เป็นจั่งใดโดดด้งเลยบ่ <laughs>
ดงเอ ขึ้นจั่งซี้เลยอะความดีใจเนาะบ่เคยเจออะ
แม่น สามตัวแตกเนาะเจ๊เนาะ
สามตัวแตกเลยมามื้อฝันมื้อคืนนี่ฝัน
หือ
ฝันแล้วเดะคืนฝันได้สองตัวอยู่ว่ะ
เจ๊ได้เลขแล้ว
ฝันว่าฝันเด็กน้อยมันตุย
ฝันว่าได้ ฝันเห็นเด็กน้อยบ่ค่ะ
น่ะไอ้น้อยวัยรุ่นมันขี่มอไซค์
อืม
มันเลยตุยขี่มอไซค์ในความฝันน่ะเจนุชก็เลยถามว่าอายุเท่าใดล่ะเด็กน้อยผู้นี้น่ะ
ค่ะ
สิบสี่ว่าซั้น
เจ๊นุชถาม
แม่น
อายุเท่าใด
สิบสี่ปี
สิบสี่
แม่น
โอ้ มาบอกต่องวดคักแท้
บอกคักสองตัว
ป๊า
มาบอกอีหลีในความฝันแหม
ด ในฝันน่ะมีแค่สองคนบ่เจ๊
สองคน
อื
ถามผู้เป็นแม่เขาน่ะ
ม อืม
อายุหลายปานใดสิบสี่ว่าซั้นมันบอกในความฝัน
ผู้แม่บ่ตอบว่าสิบสี่ปี
สะดุ้ง แม่นอู้ตื่นมาสะดุ้งอุ๊ยคือเป็นจั่งซี้ว่าจั่งซี้
อ๋อ ป๊าด ฝันต่องวดตัวนี้เนาะ
ฝันต่อก็เลยมักเลยเดี๋ยวนี้มัก
โอ้ เพิ่นคือให้ต่องวดคักแน่แท้
โอ๊ยก็จั่งว่า
คล้ายๆกับย้านเอฟ
เพิ่น นี่บ่มันหนักหัวเดะหนักหนักหัวหนักหัวก็เลยว่าเมื่อกี้ก็มาขอเพิ่นแล้วบอกเพิ่นอยู่
ซี ฮะ บอกเพิ่นไป
เพิ่นบอกเพิ่นแล้วจุดธูป
ค่ะ
บอกเพิ่นแล้วมานั่งกับเพิ่นแล้วเพิ่นก็นั่งอยู่นี่ล่ะเพิ่นนั่งเบิ่งข้อยอยู่
ค่ะ อืม
นั่ง
ขอปูจังงวดครับเจนุช
สิบงวด
เอาสิบงวดปะครับ
ได้จักงวดแล้วเดี๋ยวนี้เจ๊
จ้า สามตัวเดะ
ครับ
ขอเพิ่นสามตัวสิบงวด
ขอสามตัวสิบงวด
ใช่บวงสรวงแต่กว่าจะได้สามตัว
อืม
มีงานบวงสรวงอะไรครับเจ
อันต้องถามเบิกทรัพย์จ้ะน่ะ
อ๋อครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวรออั่นอีกเทื่อนึงเนาะ
รอมื้อให้มื้อดีดีดีก่อน
เดี๋ยวเมื่อใดดีๆจั่งสิแจ้งข่าวเ
ครับ
จ้า
ทื่อ เอฟ ซี อยากร่วมทำบุญนำแม่นบ่คะเจ๊
จ้าแม่น
กะหลายท่านนะคะที่ติดตามเนาะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาเจ๊ตังบ่ได้ทายนะคะ
จ้า
เอฟ ซี
จ้า
แต่ก็ขอแสดงความดีใจนำเจนุชแล้วก็เอฟ
เย
ซี ที่เพิ่นถือ
้
<laughs> ดีใจนำเด้อพี่น้องนะคะ ผู้ใดที่โชคที่หมาน
เจนุชบ่เคยประทับใจประทับใจอีหลีเพิ่นมาสุดยอดเลยเมื่อวาน
เห็นก็ดีใจนำนะคะ เอฟซี
แม่น มันก็โตเลานี่สิออกคือจั่ง
หือ
คนอยู่ในร่างเพิ่นนี่แหมเมื่อกี้มานั่งผู้เดียว
มันเป็นจั่งใดเจ๊ อยากคือเพิ่นออกจาก อั่น หุ่นมานั่งนำบ่รึจั่งใด
มันแบบมันแบบเทียมเพิ่น เทียมเพิ่นนั่งเทียมเลย
อื
นั่ง
ม
นำ นำร่างเพิ่นน่ะ เทียมหุ่นเพิ่นน่ะ
ค่ะ
เทียมร่างเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นมานำกันอยู่ครับ ปู่กับย่า
มาปู่ก่อน ปู่บอกปู่
โอ้ปู่เพิ่นมาก่อน
อืม
มาขอบอกปู่ก่อนเดะ
ครับ
เพิ่น เพิ่นเคยมาบอกเจ๊บ่แต่ก่อนหั้น
โอ๊ย เพราะว่าบ่เคยสลดปานนี้ บ่คือ บ่ มาก็มาแบบบ่ได้ เราบ่ค่อยใส่ใจปานใดแต่กี้
อื
บ่ค่อยใส่ใจปานใด
ม
พักหลังนี่มานั่งนี่ดู๋แทบซุมื้อเดะ
เจ๊น่ะ
มานั่งนำเลาซุมื้อ คนเดียวก็อยู่ได้คนเดียว
ครับ
เจ้นุชสิอยู่คนเดียวตลอดเดะ ยามวัน
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าเจนุชนี่มาทำความสะอาดให้เพิ่น
อยู่นี่ตลอด
ครับ
สิเฮ็ด
อืม
อืม
สิเฮ็ดของเจนุชอยู่นี่ตลอด
เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ปลูกต้นไม้ต้นหยังซี้บ่เจ๊
อืมเพิ่นเลยเมตตาเจนุชเนาะครับเนาะ
แม่น
อืม เพิ่นเมตตาอีหลีอะนะผู้ใดเฮ็ดกับเพิ่นเนาะครับเนาะ
เพิ่นสิเหลือโตน แม่นเพิ่นสิเหลือโตน โอ้ เหลือโตนมันน้อสิว่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
อันใดอันใดก็สิเฮ็ดเองอะนะ
เพิ่นเอิ้นปู่หยังครับเจนุช
นั่งนี่ อันนี้ปู่ย่าแปดศอก ปู่แปดศอก
โอ้ ปู่แปดศอก
ปู่
จ้ะ
ครับ
แปดศอก แสดงว่างวดที่ผ่านมาที่ว่าได้สามตัวนี่ก็คือ เอ่อ เจ๊ก็คือขอเพิ่นพร้อมเนาะ
ใช่ ใจจิตขอเพิ่นแล้ว สามตัว
จิตนี่สื่อฮอดเพิ่น
จิต จิตคิดฮอดเพิ่นแหม
ค่ะ
ปู่ให้ดังดังเด้อปู่ สามตัวแตกเด้อปู่ว่าซั้นเว้าคำนี้ออกมาเลยเดะ
อืม
จิตเราน่ะ
อื
เว้าออกมาเลย
ม
ครับ
สามตัวแตกงวด
ป๊า ด ให้ปังเลยเด้อว่าซั้น บ่ยามมื้อแลงมา โอ๊ย
แตกอีหลีเนาะ
มัน แตกอีหลีก็บอกป๊าด ดวงเพิ่นแหม ดวงคือคักคือแน่แท้ล่ะว่า
สามตัวแตกนะคะ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาตัวเลขเจนุชเข้านะคะ ตัวไทยก็เจงวดว่างัน
โอ๊ย แปดหกห้า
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 ไผถึกเน่
ไปถูกแหน่ก็ตามต่อเด้อจ้า เจนุชมีให้
ค่ะ
จ้ะ แต่ว่ารอสามตัว เพิ่นว่าเน้น อันนี้เอาไปก่อน แต่ว่า
อันนี้ให้เอาไปก่อน
แม่น แต่ว่าสามตัวรอจักหน่อย
หนึ่งสี่นี่ให้เอาไปก่อน
จ้ะ สามตัวนี่รอจักหน่อย
อืม
เน้นเน้นให้เลยสามตัว
ก็คือว่าเพิ่นให้มาต่องวดเนาะที่เจนุช
เพิ่นจะให้
อันนี้จะเป็นความฝันนะเจเนาะ
ตอนนี้เลขความฝันซื่อซื่อจ้ะ เลขความฝัน
เป็นความฝันให้สองตัวตัวใดก็เจ
จ้ะ หนึ่งสี่จ้ะ
หนึ่งสี่นะคะ เอฟ ซี
หนึ่งสี่
เอามาโชว์ให้นี่
อ่ะจะให้เจนุชเพิ่นโชว์ให้นะครับ
เจนุชโชว์ให้ก่อน
นี่จ้ะ
อ่ะ ตัวนี้บ่คะเจ
เนี่ยจ้ะ ตัวนี้ละจ้ะ
อ่ะ ตัวเลขนะคะ เอฟ ซี สำหรับงวดนี้ เพิ่นให้มาสองตัวก่อนเนาะค่ะเจเนาะ
จ้า
อันนี้เป็นความฝันเนาะ
เดี๋ยว บวงสรวงแล้วก่อนสิจั่งค่อย
เอาลงจักหน่อยเจมันบังหน้าเจ้าโอเค
บวงสรวงก่อนจั่งค่อยสิได้สามตัวเพิ่นบอก
แต่ว่า
ต้องเฮ็ดให้เพิ่นก่อนอยู่
ปู่เพิ่นจะให้อีกอยู่แม่นบ่ครับ
อ่า
ให้
สามตัว
ให้สามตัวสิบงวด
ครับ
เพิ่นสิให้จักงวดเกาะ
สิบงวด
สามตัวสิบงวด
แม่น
ตอนนี้ได้จักงวดแล้ว
ได้งวดเดียว
ได้งวดเดียว
ขอเพิ่นแล้วเดะ
โอ้
ให้ปังปังเพราะสิอยากสร้าง ใจเราอยากสร้าง
อืม
ช่วยเพิ่นแล้ว ใจอยากสร้างช่วยเพิ่น
สิสร้างหยังแหน่ค่ะเจ๊
แบบสิเฮ็ดหลายอย่างอยู่ เฮ็ดให้เพิ่นดีดีนะ เฮ็ดให้มันเรียบร้อยนะ เฮ็ดให้ดูดีโอเคนะ
ครับ
ค่ะ
อืม เพราะว่าใจเจ๊นุชก็เฮ็ดแต่โดนแล้วแต่บ่มีนี่ซื่อเนาะ
ก็ ต้อง ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดก็รอให้เจนุชกับทางเบิกทรัพย์เป็นผู้แจ้งอีกเทื่อหนึ่งว่าเพิ่นสิสร้างหยังสิเฮ็ดหยังแหน่
ก็เลยโอ๊ย จ้า จ้า
เทื่อ เอฟ ซี ที่เพิ่นโชคหมานนะคะ เอฟ ซี เอ่อที่โชคหมานในตัวเลขที่เจนุชให้ไปนะคะบ่ว่าจะปล่อยจากทางทีมงานช่องของเฮานะคะ
จ้ะ
ก็เป็นทีมงานเดียวกันนะคะ เอฟ ซี สามารถร่วมบุญมาได้ อันนี้เป็นเบอร์โทรบ่เจ๊
นี่เบอร์โทรจ้ะ
อ่ะเบอร์โทรของเจนุชแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ นี่จ้ะ เบอร์นี้เลยจ้ะ
อ่ะอย่าลืมเบอร์โทรของเจนุช ศูนย์ เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่ นะคะ
จ้ะ
สามารถร่วมบุญกับเจนุชได้นะคะ เอฟ ซี
จ้ะ
โอ้หนึ่งสี่มาตรงกับเบอร์โทรศัพท์แท้ครับ
ห่วย คือคักแท้หนึ่ง
ก็ยังว่า
ครับ
สี่
ความฝันกับเบอร์โทรศัพท์ตรงกันเลย
โอ๊ย อย่าว่า อย่าว่าตัวนี้เด้อ
ครับ
อะไรก็เจ๊
เออ อย่าว่าตัวนี้เด้อ
มันอยู่ไกลกันนะครับเนาะ
งาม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 
เนาะ เพิ่นนี่ โอ้ งามเนาะ
ครับ
งามงามงาม
สวย ๆจักบาท
อ่ะรวมทำบุญนำกันด้วยครับเด้อพิธีบวงสรวงกับรอติดตาม
จ้า สิ
เบอร์
นะครับ
รอติดตามกันจ้ะ
โทรจะ บังเบอร์โทรจะบังเบอร์
ครับ
จ้ะ
อ่ะ
โทรมือยานเขาบ่เห็น
จ้ะ
โอเคขอบ
เดี๋ยวจะบอกอีกเที่ยหนึ่งจ้ะ
ครับ มาร่วมพิธีบวงสรวงนำกัน
จ้ะ
ค่ะ
เนาะครับเนาะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ เจนุช
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับแนวทางของเจนุชนะครับ
อ่ะ เอฟ ซีพิมพ์รอนะคะเลขสามตัวนะคะ เดี๋ยวยังไงก็พิมพ์รอนะคะ เดี๋ยวถ้าได้มาเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แต่ยังไม่มีกำหนดนะครับ เจนุชเนาะ
จ้ะต้อง
บวงสรวง
เดี๋ยวเพิ่นสิบอกอีก
ครับเดี๋ยวค่อย
ประมาณยี่สิบขึ้นนี่ล่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามละมั้ง ประมาณนี้ละมั้ง ขึ้นพอสิล่ะ
ครับ
จะได้รู้ เออ เพิ่นเบิกว่าเพิ่นก็สิบอก
ครับ รอแนวทางสามโตวในมือบวงสรวง ปูหายแน่นอน
แน่นอน
ครับ เอาเอาความฝันของเจนุชไปก่อนสักก่อนนะครับหนึ่งสี่นะครับ
ไปก่อนจ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวจะพาไปไหว้ปูนะครับเดี๋ยวมาไหว้ปูแปดศอกนะครับนี่นะครับ ที่เจนุชเพิ่นมาขอพรขอโชคลาภกับปูนะครับ ปูแปดศอกนะครับอ่ะผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ รัฐบาลไทยหนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ให้สาธุเด้อครับ เดินมาขอพรกับปู่ย่านะครับนี่นะเจนุชเป็นขอพรนี่นะครับ
นี่แหละจ้ะ ขอปู่นี่แหละ
ครับ
โอ้
ซื้อ
เจนุชที่ว่าแตกสามตัวนะขอปูนี่บ่ค่ะ
จ้ะ จ้า นี่แหละ ปู่กับย่าเพิ่นนี่แหละจ้ะ
โอ้ ปูกับย่านะคะ เอฟซี
จ้า
ที่ได้แปดหกห้าอยู่
จ้ะ
งวดที่แล้ว
กับปู่กับย่านี่นะครับเนาะ
อืม
แตกตัวใดเจ๊
ขอเพิ่นปังปังแปดหกห้า
โอ้เฮ็ดจะได
เย้ ดีใจหลาย
ดีใจแฮ